อ่ะ
อาหัวหน้าบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กินข้าวตอนเที่ยงอร่อยไหมครับนักเรียน
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
มากๆเลยค่ะ
ข้าวกับอะไรอะครับนักเรียน
ข้าวกะเพราไข่ดาวค่ะ
โอ้อร่อยน่าดูเลยนะครับครูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ รีบมาสอนนักเรียนเลยนะครับวันนี้ โอเค เราจะเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนอื่นครูจะขอถามนักเรียนก่อนนะครับว่า นักเรียนรู้จักชื่อศาสดาในศาสนาต่างๆไหมครับ
รู้
รู้จักศาสดาค่ะ
รู้จักค่ะ
ของศาสนาอิสลามชื่อว่าอะไรครับ
ท่านนบีมุฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ
ค่ะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
โอเค วันนี้เราจะมารู้จักศาสดาในศาสนาอื่นๆที่เรายังไม่รู้จักนะครับ ก็คือศาสดาในศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนะครับ ก่อนอื่นก่อนเราจะไปเรียนเนี่ยเรามาเอ็กซ์ไซส์ร่างกาย เพราะว่าทำให้ร่างกายของเราพร้อมในการเรียนก่อนนะครับ โอเค
ลองเปิดลองเปิดแอปเปิดเปิดแอป TikTok เปิดแอป ไม่ที่ไอจีนั่นแหละไอจีเหมือนเดิม
ยก
ชอบไอจี
Aja.
ไอ TikTok เปิดแอปหรือว่าเออ
Oh, dia tak dia tak boleh lah.
Boring hotels? Book fun family stays with Agoda. Download now.
รู้จักซีจี
โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้วทำตามคลิปได้เลยนะครับ โยกตัวก่อนครับ
รู้จักสมาร์ท
ไม่มีแรง
โอเค จบไปแล้วนะครับ นักเรียนตื่นหรือยังเอ่ย
ตื่นแล้วค่ะ
พร้อมจะเรียนหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค งั้นเราเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักพระเยซูนะครับ เราจะมารู้จักประวัติคร่าวๆของพระเยซูว่าเกิดที่ไหนเติบโตมาเป็นยังไง แล้วก็เผยแพร่ศาสนายังไงนะครับ โอเค นี่คือสไลด์แรกนะครับ พระเยซูเนี่ยเกิดที่เมืองเบธเลเฮมนะครับ นักเรียนรู้จักเบธเลเฮมไหมครับ
ไม่
ก็คือที่ตั้งตอนนี้ก็คือใกล้กับกรุงเยรูซาเล็มประเทศปาเลสไตน์นะครับ โอเค แม่ของเขาเนี่ยคือพระแม่มารีนะครับ และพ่อของเขาก็คือนักบุญโจเซฟนะครับ ก็คือพวกเขาเนี่ยเกิดที่คอกสัตว์นะครับ แล้วก็มีมีคนเลี้ยงแกะเป็นคนกลุ่มแรกที่มาต้อนรับพวกเขานะครับ โอเค พระเยซูเนี่ยพอพระเยซูโตมานะครับ พระเยซูได้ไปใช้ชีวิตในเมืองนาซาเรตนะครับ ในแคว้นกาลิลีนะครับ พ่อของเขาเนี่ยเป็นช่างไม้ พระเยซูก็เลยเก่งในเรื่องช่างไม้นะครับ แล้วก็พระเยซูเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดมากนะครับ เขาในอายุ สิบสอง ปีเนี่ยเขาสามารถพูดเรื่องศาสนากับ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดเรื่องศาสนากับคนในโบสถ์ได้อย่างช่ำชองเลยครับ แล้วก็ด้วยความเก่งของพระเยซูเนี่ยทำให้เป็นที่รักของทุกคนนะครับ โอ เคนะครับ พอพระเยซูได้อายุประมาณ สามสิบ ปีนะครับ เขาก็ได้รู้สึกว่าตัวเองค้นพบว่าตัวเองมีหน้าที่สำคัญนะครับ เขาก็เลยได้ไปเข้าพิธีศีลจุ่มนะครับ ก็คือพิธีล้างบาปของศาสนาคริสต์นะครับ แล้วก็คนที่ทำพิธีศีลจุ่มให้กับเขาก็คือคนชื่อยอห์นนะครับ ที่แม่น้ำจอร์แดนนะครับ พอเขาเข้าได้ได้เข้าพิธีศีลจุ่มแล้ว พระเยซูก็ได้ทำการอดอาหารและอธิษฐานในทะเลทรายเป็นเวลา สี่สิบ วันนะครับ หลังจากนั้นหลังจากพระเยซูเข้าพิธีศีลจุ่มแล้วก็พร้อมเป็นทำหน้าที่สำคัญแล้ว พระเยซูก็ได้ออกไปหาสาวกนะครับ สาวกที่พระเยซูออกไปหามีทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ สาวกของพระเยซูเป็นกำลังหลักเลยครับ ในการเผยแพร่ศาสนาของพระเยซูในเมืองเยรูซาเล็มในขณะนั้นนะครับ ก็คือลูกศิษย์ของพระเยซูกลุ่มแรกๆนะครับ ก็จะเป็นชาวประมงครับ ต่อไปพระเยซูคำสอนของพระเยซูที่สำคัญนะครับ มีสองข้อครับ ข้อหนึ่งก็คือพระเยซูสอนว่าให้พวกเราเนี่ยรักพระเจ้าให้หมดหัวใจของเราเลยนะครับ ก็คือถ้าหัวใจของเรารักใครขนาดไหนก็ต้องรักพระเจ้ามากขนาดนั้นเลยนะครับ ข้อสองรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากในชุมชนของเรานะครับ เราต้องรู้จักรักเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ว่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าเรารักกับเพื่อนบ้านเนี่ยทำให้ชุมชนของเราสงบสุขนะครับ อ่า ต่อไป ตลอดเวลาที่ท่านได้เผยแพร่ศาสนาเนี่ย พระเยซูก็ได้แสดงสิ่งมหัศจรรย์หรือว่าปาฏิหาริย์มากมายเลยนะครับ หนึ่งในปาฏิหาริย์ที่พระเยซูสอน อ่า พระเยซูได้แสดงที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือรักษาคนตาบอดให้มองเห็นได้อีกครั้งนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อในพระเยซูนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของศาสนาคริสต์นะครับ ก็คือพระเยซูเนี่ยได้จัดมื้ออาหารสำคัญกับลูก อ่า กับสาวกของเขาทั้ง สิบสอง คนนะครับ อ่า ในคืนนั้นเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความร่มรื่นนะครับ แล้วก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยพระเยซูได้ประกาศข่าวร้ายนะครับว่ามีหนึ่งใน สิบสอง สาวกของเขาเนี่ยเป็นผู้ทรยศนะครับ คนนั้นก็คือคนที่ชื่อว่ายูดาสนะครับ เขาทรยศยังไงก็คือเขาทรยศ เขาทรยศโดยการไปฟ้องทหารนะครับว่าพระเยซูเนี่ยเผยแพร่ในทางที่เป็นกบฏนะครับ ทำให้พระเยซูเนี่ยโดนจับกุมไปในที่สุดครับ หลังจากกินข้าววันนั้นนะครับ ยูดาสเนี่ยเขาชี้ตัวพระเยซูโดยการจูบพระเยซูนะครับ เพราะว่าเป็นการเตรียมแล้วนะครับกับทหารว่าเขาจะจูบใครคนนั้นคือคนที่เขาจะชี้ตัวนะครับ ทำให้พระเยซูเนี่ยถูกจับตัวไปในที่สุดนะครับ ก็เป็นการใส่ร้ายพระเยซูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พระเยซูก็ถูกตัดสินว่าเป็นกบฏนะครับ ทำให้พระเยซูเนี่ยถูกประหารชีวิตโดยการตรึงไม้กางเขนนะครับ แต่พระเยซูเนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองขนาดไหนนะครับ ขณะที่เขาจะถูกประหารชีวิตนะครับ เขายังอธิษฐานให้พระเจ้าเลยครับว่ายกโทษให้กับคนที่ลงโทษท่าน นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูนะครับ เป็น เป็นความรักที่นักเรียนเนี่ยควรทำตามอย่างยิ่งเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของศาสนาคริสต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากพระเยซูเสียชีวิตไปแล้วสามวันนะครับ พระเยซูก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายนะครับ แล้วก็พระเยซูเนี่ยไปหาสาวกของท่านนะครับ ทุกคนก็ตกใจหมดเลยครับ จากเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีผู้คนเชื่อในพระเยซูมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือชัยชนะเหนือความตายที่แท้จริงของพระเยซูนะครับ หลังจากที่เขาไปหาสาวกของเขาและเผยแพร่ศาสนาได้ สี่สิบ วัน พระเยซูก็ได้กลับขึ้นสู่สวรรค์นะครับ ก็เป็นอันจบแล้วประวัติสั้นๆของศาสนาคริสต์หรือว่าพระเยซูนั่นเองครับ นักเรียนเข้าใจกันไหมครับ
เข้าใจ
เข้าใจ
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมดีกว่าว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับ นักเรียนอยากเล่นหรือเปล่าครับ
อยากเล่นค่ะ
โอเค สำหรับกิจกรรมของเราสำหรับกิจกรรมของเรานะครับ มีชื่อว่ากิจกรรมเรียงเหตุการณ์พระเยซูนะครับ โดยที่คุณครูเนี่ยมีรูปให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเรียงว่าลำดับเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นหลังนะครับ โดยที่ครูจะให้แจกรูปกับพวกเราทุกคนแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยระดมความคิดว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนแล้วเอามาแปะตรงนี้นะครับ โอเค
แบ่งกันแบ่งกัน
อ่าทุกคนช่วยกันคิดเลยนะครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นหลังแล้วก็เอามาแปะนะครับ เดี๋ยวหลังจากนักเรียนแปะเสร็จเนี่ยครูจะเฉลยว่านักเรียนแปะถูกไหมเรียงเหตุการณ์ถูกไหมนะครับ
เรื่องเท่าไหร่
ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนนะ
เรื่องเท่าไหร่คะ
อ่า
ไม่รู้
อันไหนก่อนคะ
คุณเรื่องเท่าไหร่คะ
อ๋อน่าเร็วเหรอ อันนี้น่าจะหลังสุด จำ
อันนี้
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนที่
อันนี้ก่อน
อ๋อ
นี่นี่นี่
จะโดนตรึงไม้กางแขน อันนี้อ่ะ
นี่
อันนี้อันแรก
ใช่อันแรกนี่
อันนี้อันที่สองเหรอ
อ่าอันแรก
อันนี้อันแรก
อ่า
อันนี้นี่อันแรก
อัน แต่อันแรก
อันนี้
อ่า
อันนี้อันไหนอ่ะเราไม่รู้เลย
ไหนดู
อันนั้นอันไหนอ่ะ
โอ้อันนี้อันไหนคะ
วะ
อันนี้คนตาบอดใช่ไหม
อันนี้อาหารมื้อสุดท้ายหรือเปล่า
อันนี้คือ
อันนี้ก่อนที่แบบว่าเรือ
แบบเรือใช่
เรือเรือ ว่าเรือ
ลงมาทำไม
แล้วก็
ทำได้ไหมครับนักเรียน
แบบว่า
ของฟันเอาขอดูของฟันหน่อยหลังด้านหลัง
อ๋อ อันแรก
อันไหนอ่ะ
อันนี้
ตอนที่เราไปหาสาวกอ่ะ
อัน ใช่
ตอนที่เราไปหาสาว
นักเรียนอุสมานีตั้งใจเรียนนะครับ ดูทำได้นะครับ
เราไปหาสาวก อันนี้อันแรก
อันแรก
นี่นี่นี่โอเคนี่
Nampak
อ่าถ้านักเรียนเรียนเสร็จแล้วเอามาแปะมือกันได้เลยนะครับ
อะไร
หนูก่อนค่ะ
อ๋อ
ถูกไหมคะเพื่อนๆ
So tempat
หาสาวก
Mana
ไม่ไม่ไหน
เอา
เออ
มามา
เออหรือเปล่า
มา
ตอนที่แกเรียนนั่น
อืม
เรือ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 
สาวกที่อยู่บนเรือ
แล้วก็ตัว Oh ya, ya, oh iya iya อันนี้อันนี้
นี่ แล้วก็
ใช่
หาสาวกเสร็จเผยแพร่เหรอเผยแพร่อันไหนเผย
อ่า
แค่เราจะ
แพร่อันนี้ แล้วก็
ถูกจำได้เลยนะนักเรียน
อันนั้นจะหลุดแล้วอ่ะ มันจะหลุดแล้ว
อ่าโอเค ดูจากการเรียนรู้การเรียงรูปแล้วนะครับ นักเรียนเข้าใจในเนื้อหานะครับ เรียงได้ถูกต้องสิบข้อเลยนะครับตบมือให้กับตัวเองอ่าโอเค เดี๋ยวครูจะมาทบทวนอีกครั้งนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่หนึ่งถึงเหตุการณ์สุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูเนี่ยเกิดมาในคอกสัตว์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอพระเยซูโตมาพระเยซูก็ได้ ฝึกการเป็นช่างไม้กับคุณพ่อของเขาครับ และหลังจากนั้นพอพระเยซูโตมาเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่สำคัญคือการเผยแพร่ศาสนานะครับ เขาก็เลยเข้าพิธีศีลจุ่มหรือว่าพิธีล้างบาปกับ คนที่ชื่อยอห์นนะครับ หลังจากเข้าพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็เลยไปหาสาวกของเขาทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ พอหาสาวกอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ทำการเผยแพร่ศาสนานะครับ เผยแพร่ศาสนา ระหว่างเผยแพร่ศาสนาเนี่ยเขาก็ได้โชว์อภินิหารมากมายนะครับ ตามรูปที่หกเลยคือการ รักษาคนตาบอดนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือเหตุการณ์ มื้อข้าวมื้อสำคัญที่พระเยซูเนี่ย เฉลยว่ามีสาวกของเขาเนี่ยเป็นผู้ทรยศนะครับ แล้วก็เหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือเหตุการณ์ที่ยูดาสเนี่ยจูบพระเยซูเป็นการส่งซิกให้ทหารมาจับพระเยซูนะครับ พอพระเยซูโดนจับเนี่ยก็เข้ามาสู่เหตุการณ์ที่เก้าคือเหตุการณ์ที่พระเยซูโดนตรึงกางเขนนะครับ พอพระเยซูเสียชีวิตได้สามวันเนี่ยก็พระเยซูก็ได้ฟื้นคืนชีพตามภาพที่สิบเลยนะครับ ตบมือให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือจากที่นักเรียนได้เรียนเนี่ย นักเรียนคิดว่าพระเยซูได้สอนอะไรดีๆให้กับเราบ้างครับ นักเรียนรุสมานี
อ่าพระเยซูสอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนที่เรารักตัวเอง
อ่ารักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตัวเอง อะไรอีกครับ นักเรียนไมมูน
รักพระเจ้า
รักพระเจ้า
รักพระเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ รักพระเจ้า รักพระเจ้าให้มากๆครับ นี่คือคำสอนของพระเยซูที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยคิดว่าคิดแล้วก็เขียนในโพสต์อิทนะครับว่าเราอยากทำความดีอะไรบ้างหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับ ประวัติศาสดานะครับ โอเค
ต้องเขียนทีละข้อไหมครู
อยากเขียนกี่ข้อก็ได้ครับ ถ้าโพสต์อิทไม่พอสามารถบอกคุณครูได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแจกเพิ่มครับ
ทำความดี
อืม
เราก็ไม่ติดอะไร รักพ่อแม่ ไม่ที่
ทำความดี
รักตัวเอง
จริง
อะไรอีกนะ นี่
โอเค นักเรียนเห็นต้นไม้เหี่ยวเฉาต้นนี้ไหมครับ
เห็นค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเค ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนนำโพสต์อิทของนักเรียนนะครับ มาทับต้นไม้เหี่ยวเฉาต้นนี้นะครับ ทำให้ทำให้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใบบุญของเธอเสร็จยังอ่ะ ใบบุญเธอทำเสร็จยัง
ยังยังเพิ่งได้ปากกา
อ๋อ โอเคโอเค
เป็นเป็น
ตอนนี้คุณครูรอนักเรียนไมมูนคนเดียวเลยนะครับ
ไม่มูทำ
ไม่กดดันเลยนะครับ แต่ทุกคนรอรออยู่นะครับ นักเรียนไมมูน
สักครู่ค่ะอาจารย์ เสร็จแล้วค่ะ
นักเรียนเห็นอะไรจากต้นไม้นี้นะครับ ครูอยากจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่ต้นไม้เหี่ยวเฉาต้นหนึ่งนะครับ พอเราได้เขียนโพสต์อิท แปะลงในต้นไม้ของเราเนี่ยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีสีสันขึ้นนะครับ ครูอยากเปรียบเทียบต้นไม้ต้นนี้เหมือนสังคมของเรานะครับ ถ้าทุกคนไม่ทำความดีอะไรเลย ไม่คิดจะทำความดีอะไรเลย สังคมของเราก็จะไม่น่าอยู่นะครับ พอทุกคนรู้จักการทำความดี คิดจะทำความดีซึ่งกันและกันดีกับทุกคนดีกับเพื่อนบ้านเนี่ยทำให้สังคมของเราเป็นยังไงครับ
ได้
ได้อยู่ค่ะ
อ่าทำให้สังคมของเราน่าอยู่เหมือนต้นไม้นี้นะครับ ที่ เหมือนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะลอง อ่านยกตัวอย่างของพวกเรานะครับ นี่ของนักเรียนคนไหน ทำกับข้าวแจกข้าวให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ เขาจะได้มีกินและหาที่พักที่นอนให้เขาค่ะ โอ้โห เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับนักเรียน ครูหวังว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้เนี่ยสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ โอเค นักเรียนเบื่อแล้วหรือยังเอ่ย
อยาก
อยากเรียนคาบต่อไปแล้วค่ะ
อยากเรียนค่าต่อไปค่ะคุณ
เอางี้เอางี้
แล้ว
ครูมีใบงานเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนอยากทำในคาบหรือว่านักเรียนอยากกลับไปทำที่บ้านเป็นการบ้านครับ
กลับบ้านกลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ
อ่าได้เลย ครูเห็นว่านักเรียนทุกคนขยันเรียนในวันนี้นะครับ งั้นครูจะสั่งการบ้านให้นักเรียนกลับไปทำใบงานนะครับ แล้วก็เรามาส่งคาบหน้าโอเคไหมครับนักเรียน
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
อ่า
ทำเลยเหรอ เอากลับบ้าน
ขอบ
นักเรียนสามารถทำเลยหรือว่าอยากกลับไปทำที่บ้านก็ได้นะครับ
ต้องทำจริงใช่ไหม ต้องทำจริง
ถ้านักเรียนทำเลยเนี่ย ที่บ้านนักเรียนก็มีเวลาได้เล่นเต็มที่เลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยครูหวังว่าครูนักเรียนจะสามารถนำเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ นักเรียนอยากพักแล้วหรือยังครับ
อยากแล้วค่ะ
อยากค่ะ
โอเค งั้นเราเจอกันคาบหน้านะครับ
ค่ะ
หัวหน้าบอกฉัน
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
ขอบ
ขอบคุณครับคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับ